สอง พันหนึ่งศูนย์หนึ่ง จี
ข้าวเหนียวไหม
คันดอ
ข้าวเหนียวปะ
ครับเอามาตก ปลาหมอวันนี้ก็สนุกดี
ไม่ได้ขายของหรอกไปหาหมอด้วย
เบ็ดก็เป็นเบ็ด นี่ครับผม เบ็ดเบอร์หนึ่ง เป็นเบ็ดกล่องราคาสี่สิบห้าบาท พอประมาณคันใช้ได้ action สวย แต่เป็นคันเก่าเก็บครับ นี่ครับผลงานวันนี้ ผลงานวันนี้คือปลาหมอล้วนๆ ไซส์สวยๆ ทริปหน้าจะหาที่ตกที่ไหนเดี๋ยวคอยดูกันนะครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้นะครับ บาย